สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเล่นคนแคระกันครับ คนแคระ ในที่สุดผมก็ได้ลงคลิปสาย Haste สักทีครับ แน่นอนครับ คนแคระเราสาย เอช พี ครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น เอช พี Haste กันครับ ตั้งแต่ได้ skin ใหม่มาก็เพิ่งจะได้ลงคลิปเลยครับ ตัวนี้ โอ้แล้วเป็น Treasure Journal ครับ สมุด meta ครับ ต่อให้ nerf ยังไงก็ยัง meta อยู่ครับ ตาแรกเราก็ยังไม่ได้ซื้อ skill ครับ แพนด้าก็ได้สมุดเหมือนเราครับ เอาแล้วครับ คนแคระเจอคนแคระครับ แต่เรามี skin ครับ ชนะแล้ว เอ้ย แต่เขามี เอช พี Heal ครับ <laughs> ไม่ชนะละ อ่า พวก skill dot อะไรเงี้ยครับ ที่ทำงานกับพวก skill อ่า ที่ทำงานไวขึ้นจากผลของ Haste นะครับ ผมจะเรียก ซี พี เอ นะ ซี พี เอ เนี่ย เป็นชื่อย่อจากเมื่อกี้ครับ ไอ current อะไรสักอย่างอะ จริงๆ ตานี้ควรควรเก็บ วันดองบันนะผมว่า เอาเป็น เอช พี Haste แล้วก็ Heal สามบันพอเราใช้ แล้วเดี๋ยว refresh สมุดขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าหยิบ เอช พี Haste อ่า Haste Rate มาแล้วครับ ส่วน Haste ทำงานยังไงก็ย้อนไปดูคลิปแปล skill เอาครับ เพราะว่าผมก็ยังเข้าใจไม่หมด <laughs> เข้าใจไม่หมดก็ทำงาน ทำงานตรงข้ามกับน้ำแข็งครับ เอามาเร่งความเร็วครับ สรุปสั้นๆ สั้นจัด เจอกับ Royal Knight ครับ Royal Knight นี่ก็แอบตึงเหมือนกันครับ ulti เขามันจะ gen โล่ได้เยอะครับ ได้ได้เยอะได้เร็วด้วยครับ ถ้ามี Haste Refresh หากันต่อครับ ไป เอช พี พิษครับ ดูแล้วน่าจะไม่ใช่สายดองบันครับ ตานี้ก็จะเน้นเป็นที่ ดูแล้วน่าจะเป็น เอช พี Rate เพราะว่าหยิบ rate มาครับ แล้วก็เติม Haste เข้าไปครับ เอาเป็น เอช พี Shield ครับ มาเพิ่มผลของ ซี พี เอ ครับ การมี ซี พี เอ เยอะๆทำให้ยิงปืน skill rare ของ Haste ได้ครับ แต่ว่าก็ เอช พี เอช พี โลก็เอามาช่วย gen Haste ได้ครับ จาก skill Haste โลครับ ยิ่งมี gen โลเยอะๆก็ผล ผลนั้นก็ได้จะจะได้ออกเยอะครับ แต่ตานี้ ตาที่มี Haste นี่ป้าป้าพิษค่อนข้างตึงนะ ผมว่าพิษเขาเร็วแรงมากครับ แล้วแรงด้วย เลือกเป็น เอช พี Heal ครับ เอามายืนก่อนครับ แล้วก็เป็น เอช พี Rate เป็นที่แน่นอนแล้วเล่นเป็นสาย เอช พี Rate ครับ แล้วก็ Natural Heal ครับ เอามาช่วย Heal ครับ ถ้ามี Haste เยอะๆก็ Heal แรงครับ มัน Heal เร็วแรงอะประมาณนั้นอะ เอาแพนด้าคนนี้ยังไม่ซื้อ skill ครับ เดี๋ยวเขาน่าจะรอ combo กับชิ้นที่สอง ขนาดเขาไม่ซื้อ skill ผมยังแทบจะสู้ไม่ได้เลย ชิ้นที่สองเป็นบัตร วี ไอ พี ครับ เอามาช่วยรีหา skill ได้ครับ เสียดายนะเราไม่ได้ดองบัน ไม่งั้นก็ รีหาพวก skill key หลักๆ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี บันรัวๆอะไรเงี้ย แพนด้าเลือกเป็น item ใหม่ครับ ซื้อเหมาเหมา เลือกเป็น Basic Haste ครับ Haste Haste Control นี่ จริงๆไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าเหมือนตานี้เล่นพลาดไปเยอะอยู่ครับ แล้วก็เป็น Fully Poison ครับ แล้วก็เป็น เอช พี Heal ตานี้เน้นเป็นที่ เอช พี Rate ครับ สาย เอช พี Rate และเติม Haste เข้าไปครับ Damage ยังมีไม่ค่อยเยอะครับ ขาดขาดเกินเกินครับ ไม่เกินอ่ะ ขาดขาดเลยครับ ขาดอย่างเดียวเลยครับ ถ้าชิ้นที่สามเป็นแหวนฟ้าหรือว่าเป็น Blessing อะครับ ก็เป็นเซตไอเทมสุดโกงเลยครับ Rate Haste ครับ หลบไม่ได้เล่นแต่หยิบไว้หนึ่งได้นะ เอาไว้เพิ่ม Max เอช พี อะไรเงี้ยครับ เอา Base Rate ครับ skill สำคัญของสาย rate เรา แล้วก็ เอช พี Heal ครับ เอาเป็น Basic Haste ครับ แล้วก็เดี๋ยวเป็น เอช พี Poison ครับ เจอแพะ โอ้โห สอง Goblin Guider ครับ ซอมบี้จัดๆเลยครับ อือหือ เกือบแพ้ครับ ได้ เอช พี Heal ที่อัพมาเยอะครับ แบกเอาไว้ เกือบแพ้ซอมบี้แล้วครับ ไปครับ เอช พี Poison ครับ เอามาช่วยทำ damage สักหน่อย แล้วก็ โอ้โห เอช พี H ก็อยากได้ครับ แต่ว่า เอช พี Heal ใกล้เต็มแล้วครับ เอาสักหน่อยครับ กักไว้ด้วยครับ Base Shield ครับ ติดไว้หนึ่งครับ แล้วก็เป็น Natural Healing ครับ เอามาช่วย Heal Refresh ได้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ Fully Extension น่าสนใจครับ Fully Poison ก็น่าสนใจครับ เลือกเป็น Fully Poison ครับ เอามาทำ damage ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเป็น เอช พี ครับ Vitality Haste เอช พี Haste ตอนนี้ โอ้ เจอกอบลินสายโล่ครับ โล่แข็งโป๊กเลยครับ แต่ไม่มีวูนนะ โล่แน่นๆเลยครับ โอ้ damage น่าจะมาจาก อ่า พิษบวก haste หรือเปล่าครับ ดูพิษเด้งขึ้นไวๆ ไปครับเรา เอช พี Haste ครับ สไปซ์ไม่ค่อยได้เล่นนะ ข้ามเลยครับ แล้วก็ เอช พี Haste ต่อครับ เป็น Fury Poison ครับ แล้ว Cycle Loop skill สำคัญที่สุดของสาย Haste ครับ เขาหากันให้ควัก สำหรับสายสาย Haste ที่อยากจะขึ้นไปเล่นถึง skill ทองอะไรเงี้ยครับ หรือมี skill หนักๆ ระยะเวลานานๆเลยครับ Cycle Loop สำคัญครับ ทำให้ skill ที่นานที่สุดครับ มีโอกาสออกทันที ตามการที่เราตามอ่าตามการที่เรา gen haste รัวๆอะไรเงี้ยครับ มาเจอกับคนแคระด้วยกันครับ วัดกันว่า damage ใครแรงกว่าครับ อ่าเรื่อง damage ไม่รู้ครับ แต่เรื่อง heal เราแรงกว่าครับ เรียบร้อยครับ แล้วไป Natural Healing ต่อครับ แล้วก็โอ้ Haste Poison ก็น่าสนใจครับ เพราะว่า damage เราอยู่ที่สายพิษครับ เอช พี พิษ rate พิษอะไรเงี้ย อ่าแล้ว Fully Extension ครับ เงินไม่พอครับ ไม่เป็นไรครับ ขั้นขั้นหนึ่ง ศูนย์จุดห้า วิไม่ได้มีผลมากอะไรครับ เราก็ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ครับ วนกลับมาเจอ Royal Knight ครับ สายโล่แข็งๆเลยครับ แต่เขายังไม่ค่อยมี damage มากเท่าไหร่ครับ ก็สู้ heal เราไม่ได้ครับ เรา heal แรง แล้วยิ่งเราเลือดน้อยเรายิ่งแปะพิษเยอะนะ ผมว่าเรียบร้อยครับ ไอเทมชิ้นที่สามครับ อ่า ผมต้องหาอะไรมา combo กับสองชิ้นนี้ของเราครับ ไม่เจอครับ อ่า แล้วเจอ Winter Blaze ครับ เรียบร้อยครับ เข้าเซตปีศาจครับ รีเพื่อหา skill ในราคา หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้นครับ ตอนนี้ Fully Extension ไม่จำเป็นแล้วครับ เราหาซื้อ skill ราคาหนึ่งร้อยอย่างเดียวครับ แล้วพวก skill rare เดี๋ยวเราค่อยใช้ refresh ในการรีหาครับ อ่า เลือกเป็น Haste Poison ครับ damage หลักเรา แล้วก็ตอนนี้ครับ รัวเลยครับ ต้องใช้โควต้า refresh สามสิบ ครั้งต่อ turn ให้คุ้มครับ รัวไปครับ รัวไปครับ อ่า ครบ ครบแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยๆรีช้าๆ หา skill rare ซื้อแล้วก็รีรัวๆครับ เจอป้าพิษที่มี haste ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ ไม่เท่าเราครับ haste เราขึ้นไวกว่าครับ แต่พิษเขาค่อนข้างแรงครับ โอ้โห แรงจัด อืม เกือบครับ อีกนิดเดียวจะเราจะโดนพิษดอกนั้นแล้วก็ล่วงไปแล้วครับ โอ้ปลาพิษนี่ไม่แพ้ใครมาเลยครับ ชนะมายาวๆโอ้เต่า เต่าตัวตึงจะล่วงแล้วครับ เมื่อกี้ผมน่าจะไปทำธุระมาครับ เลยไม่ได้มารัวครับ refresh หา skill rare ต่อครับ เป็น Cycle Loop อ๋อ แล้วก็ Blessing มาพอดีครับ แล้วรัวต่อเลยครับ ไม่ทันแล้วครับ ใช้โควต้าไม่คุ้มเลยครับ รอบนี้ อย่างดีที่ เอช พี Heal เราเต็มครับ heal ค่อนข้างแรง ครับ โห แพนด้าเป็นปืน missile ขั้นสามครับ ยิงแรงจัด ยิ่งเขามี skill ซี พี เอ เยอะๆ เขาจะมีโอกาสออก missile ได้เยอะครับ โอ้ Fury Release ยิงรวนปืนกลเลยครับ พอเรา haste เยอะ แต่ค่า rate น้อยก็ยิงเบาอยู่ดีครับ ตอนนี้เรามี Blessing ติดอยู่หนึ่งครับ ก็ refresh หา skill ได้ครับ หา skill rare ที่เป็น key หลักๆ สาย rate สาย Haste ของเราครับ แล้วก็สาย เอช พี หรือเปล่า skill ไม่ค่อยมาครับ skill rare เอาเป็น Fully Release ครับ เมื่อกี้ก็เบาเหลือเกิน ตันเวทครับ แล้วก็ อ่า เป็น Haste Poison ครับ เอช พี Poison ครับ อ่า รวมไม่ทันแล้วครับ ก็เก็บดอกไปแทนแล้วกัน เจอป้าพิษคนนี้มี P Battle Poison ขั้นสามแล้วครับ แต่เราฮิวแรงครับ เขากดเราไม่ลงในห้าวิแรก เรียบร้อยครับ กดเราไม่ลงครับ เจอพิษจาก Fully Poison ของเราไป แล้วก็เร่งความเร็วด้วย Poison Haste ครับ เราเหลือ เอช พี กับ rate อย่างละหนึ่งนะ ตอนนี้จริงๆเราไม่ควรรี ไม่ควรรีเร็วแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยว skill ทองมันออก แล้วผมก็เปิดบันหลบเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยครับ เติม Haste เข้าไปครับ ให้ขึ้นเป็นสามดาว เอช พี ชิลครับ เอามาเพิ่มเกาะ อู้ แล้ว Poison Burst มาครับ กำลังคิดว่าหยิบไหมครับ อ่า โอ้ เจอ P Battle Haste ครับ เจอแพะสาย spike ครับ น่าจะ spike Haste นะ ผมว่า Haste ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ของเราเยอะกว่าเยอะครับ spike เขาฮิวแรงจัดครับ แต่ว่าพอ spike แตกก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ Basic Haste กับ rate Haste เราทำงานรัวเลยครับ refresh หา skill กันต่อครับ เรามีการ gen โล่เล็กน้อยเราก็เราเราก็เลยหยิบโล่ rate มาครับ โอ้แต่ว่าลืม refresh โล่อุ้ยนั่นไงเลยป้ายครับ rate ทองของเราเสียดายเลยครับ จริงๆควร refresh หา skill rare เรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้เผื่อเจอเพื่ออ่าเพื่อใช้ตัว วี ไอ พี กับเบสซิ่งกับสมุดอะไรเงี้ยให้คุ้ม โอ้คนนี้เป็นล็อบบินสายโล่ครับ แต่ว่าทำดาทำ damage ใส่เราไม่ได้ครับ พิษเยอะอยู่ครับ แต่ว่าเราฮิวแรงเขาฮิวเบา refresh หากันต่อครับ ตอนนี้ซื้อ skill ฟรีครับ เป็น P Battle Haste อ่ะตอนนี้แต่จริงๆ ตอนนี้ไม่ควรซื้อพวก Charge Missile เลยนะ เพราะว่ามีหลบครับ แต่ว่า ดูแล้วน่าจะไม่สนใจเรื่องหลบแล้วครับ เอช พี เอช พี แรครับ เอามาเพิ่มบันอ่า แล้วก็ เลททองครับ โอ้ คนนี้เลือดเยอะครับ แล้วก็ Haste จะสี่ดาวแล้วครับ เขาใกล้ได้ skill ทองแล้วครับ แต่ตอนนี้เรามีเลททองครับ skill พิษเราค่อนข้างแรงครับ หืม Fury Poison ทำงานหนักมากครับ ขนาดแค่ขั้นสี่เองนะเนี่ย ใช้คุ้มจัดเลยครับ จริงๆไม่ควรซื้อแล้วนะ ต้อง refresh แล้วครับ พวก skill ถูกเนี่ย ไม่ต้องแล้ว refresh หาเลย ตันพิษ เอช พี พิษ อ่า อุ้ยโห อันนี้โชคดีครับ refresh แป๊บเดียวแล้วเจอ แล้วก็เจอ skill ทองครับ แล้วก็ loop เรามีขั้นสองนะ มารอดูนะครับว่า skill ทองของ Haste มันจะ มันจะ meta ขนาดไหนครับ โอ้ แล้วเลือดเขาแค่พันเก้าครับ Final Defense ก็ไม่ช่วยอะไรครับ ปาไปครับ ปุ๊บปุ๊บ ยิงก่อนเลยครับ สองนัด แล้วนี่ยิงพร้อมกันสองนัด เนี่ย skill skill cooldown ห้าวิ แต่ว่ายิงออกมาพร้อมกันสองนัดอย่างนี้ก็โกงเกิน สายหลบสายโล่อะไรร้องระงมเลยครับ เจอ skill นี้เข้าไป ทางเดียวคือต้องมี เอช พี ที่มากพอครับ แล้วก็ปิดเขาก่อนที่เขาจะปิดเราประมาณนั้นครับ โอ้ แล้วก็ skill ทองมาแบบนี้ โอ้โห Fury Poison มาเต็ม จบเลยครับ ไม่ได้ refresh เลยครับตอนนี้ skill มาให้ซื้อเพียบ อันนี้ skill ทองสี่ skill ครับ จริงๆ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ แค่ refresh ทำ Max เอช พี เพิ่มกับหา Cycle Loop เพิ่มครับ เจอแพนด้าที่มี skill ทองเหมือนกันครับ แต่ Cycle Loop ขั้นหนึ่ง โอ้ แต่เขาได้ยิงก่อนครับ นี่เรามี Poison Burst ด้วยครับ เขาเล่นแค่สองสายหรือเปล่าครับ มีแค่ heal กับ Haste หรือเปล่า แต่ heal ก็เบานะ Refresh หา skill key กันต่อครับ Rate Haste น่าสนใจครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ขึ้นสถานะ rate อยู่ครับ จะเล่น rate base rate ต้องมีครับ โอ้ แล้ว base rate ขั้นห้าครับ อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าความคุ้มมันค้ำคอครับ อ๋อแล้วได้เป็น P Battle Haste ครับ ขั้นสอง แล้ว Haste ขึ้นเป็นสี่ดาวแล้วด้วยครับ รัวครับ โดน Fury Poison กับ Poison Burst ระเบิดเข้าไปครับ แตกเลยครับ Rate Haste ขั้นห้าครับ โอ้ แล้วก็เป็น skill ฟรีมันก็ต้องเป็น Fully Extension ครับ เพื่อความคุ้มค่า อ๋อแล้ว เอช พี Haste ครับ ขั้นห้าแล้วเหมือนกัน เหลือ เอช พี กับ rate อีกสองครับ เพื่อขึ้นเป็นสี่ดาว จริงๆ น่าซื้อ เอช พี เมื่อกี้นะ ขั้นสองอ่ะ อ่าเนี่ย Magic Deep อะไรเงี้ย เอช พี มันจะขึ้นเป็นสี่ดาวพอดีครับ โอ้ คนนี้เขาก็มี Haste แล้วครับ เรียบร้อยครับ เขาปิดเราช้าไปหน่อยครับ โดนเราให้เวลาเราแจก Fury Poison ครับ แล้วไหนๆ Fury Poison ก็แบกขนาดนี้ เอาเป็น Haste Poison ขั้นห้าไปเลยครับ แล้วก็เป็นตัด Haste สักหน่อยครับ เพราะว่าเหลือสาย Haste ด้วยกันแล้วครับ สามอันดับแรกคือมี Haste ทองทั้งสามคนเลยครับ meta จริงๆครับ เอาเป็น Fully Extension จริงๆอยากได้ เอช พี ครับ แต่ว่าพลาดแล้ว ไม่ยอมซื้อตั้งแต่แรกครับ ตอนที่เจอ skill rare เอช พี รัวๆ งั้นก็เก็บไว้ก่อนครับ ถ้าแพ้เราก็ยังได้ซื้ออยู่ครับ เลือดเราเหลือเยอะ ตอนนี้ส่งค่อนข้างดีครับ ไม่ได้แพ้เยอะช่วงต้นเกม โอ้โหยิงรัว นี่โดนระเบิด โดนพิษเราระเบิดไปครับ หลักๆตอนนี้ชนะได้เพราะ item ด้วยครับ item ดีครับ บิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ